ได้ย่าง จูงกันเมื่อบ้านกันเงียบเงียบ
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภูทุกคน สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> มื้อนี้พามา ใหญ่ตอนครับใหญ่ตอออกจากนาเพิ่นครับ เป็นจิตทางนาไถนานะครับ ต่อบ่ใหญ่ปานใดครับ นี่ครับหางอยู่นี่ นี่ครับผม นี่หางครับ เดี๋ยวสิใหญ่ไปไว้อยู่ฟาร์มคือเก่าแล้วครับ
เพิ่นย่านเฮา
เอาไปไหม
เดี๋ยวสิเขาไปจุกครับ โอ้ทางนี้บ่ถนัดปะ
อันนี้เดี๋ยวรู้มันใกล้ๆเนี่ย
นี่มายืนอยู่นี่จาน
เออ
เหนียวมาบ่
เฮ้ยแมงอันนี้
บอ
แมงไอ้นั่น
แมงปอ
ถอยออกเลย
พอพอ โอเค
มันมีตัวป่ะล่ะพี่
ใส่ไทยผมเห็นผม ไทยเห็นผมน้ำถอยไปอีก
เอายีส่องไฟให้
นี่ครับพี่น้อง
จุกเลยบ่
นี่ผมเอาสำลีจุกแล้วครับนี่เห็นไหมครับ ตอนนี้กำลังดินอยู่ครับหวังว่าจะบ่มีหูอื่นนะครับ
กำลังดิน
<laughs> ถอยไปอีกถอยไปอีก เดี๋ยวเอากรรไกรในกระเป๋านะ เดี๋ยวเขาจะตัดไปไว้อยู่ฟาร์มนะครับ ตอนนี้ผมเอาสำลี อุดไว้แล้วครับ ตอนนี้
นั่นใจให้มีดี
เอากรรไกรตัดกิ่ง
ตอนนี้ยังดิ้นอยู่นะครับเสียงยังบ่นิ่งนะครับ ยังดิ้นอยู่ครับ
วันนี้ ตัดไอ้ง่ายไงก่อนนั่น
มีเสียง
ได้ยินไหมครับ
มันจะแตก
แต่จริงฝุ่นก้อนมันจริง
หมอกันไงนี่
ตอนนี้โอ้แม่หลายครับพี่น้อง
บูเสียง
ดิ้นแห้งครับ เดี๋ยวรอให้เสียงเงียบนะครับเสียงเงียบปุ๊บพ่อก็อยู่ตัดนะครับ โอ้ย กิ่งนี่แม่ง
นี่ละตัวอันตรายอ่ะ
ย่านแตกเลย
ตัดต่ำตัดต่ำตัดบน
ไปไอ้นี่ไปเอากรรไกรอีกไปจะมาตัดซอยกัน โอ้โหได้ยินเสียงไหมครับพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆฟังเสียง ตอนนี้มันดิ้นแล้วครับ อีกสักพักนะครับปล่อยไว้แป๊บนึงครับเดี๋ยวก็จะเงียบครับ มันเริ่มเงียบแล้วครับพี่น้อง แป๊บนึงครับ พอจะเขาจุกแล้วปุ๊บก็รอให้มันเสียงเงียบแป๊บนึงเบาๆแน่กูบาคือขวกไว้แต่
พันขาม พันขามก็พันโดนเริ่มเอาลงแล้วนี่
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นค่อยๆเบิ่งดีๆ
ของคนนี้
โอ้มันอยู่กิ่งบันห่างตัวนี้ เอาสิเอาอย่างยึดวะเอาตัวนี้ไปน้ำได้นี่
เอาไปเลยเว้ย
ตอนนี้เสียงเริ่มเงียบครับเดี๋ยว ค่อยๆแต่งกิ่งออกตัดออกไปครับ ยังถือฝนให้ผุง่ายครับเฮ็ดแห้งบ่ได้ โอ้หมดอย่าง
สองกิ่งว่ะ โอ้นี่แหละปัญหามัน
กระทกโลกเอา
ไอ้เอียง เพี้ยนั่นพร้อม
เฮ้ย
คือย้อนไว้คุณนะ
เฮ้ยเฮ้ยออกแล้วนี่
ฮะเฮ้ยบีแล้วบี
ฮะ
หลุดแล้วครับหลุดแล้วหลุดแล้ว
แล้วบีแล้วบีแล้วบี มันบีมันย้อน
สำลีสำลี
เดี๋ยวมันคือย้อนนั่นกันนะ
เดี๋ยวนิ่งก่อนมันหลุดแล้วนี่
โอ้ยจะรู้แล้วตัวไฟตัวมันเด้อที่งดกล้องเด้อ
ถุงพลาสติก
เดี๋ยว
ถุงหุบปาก
มอ เบิ่ง
แต่มันก็บ่เป็นหยังเท้าสำลีปิดไว้ ตอนนี้ แตกน้อยนึงครับพี่น้องมันอยู่กับอันนี้ ตอนแม่ยังบ่นิ่งว่ะ
โตต้องเอามือสูนจังซี่
มันหลุดเร็วนี่
บ่
ฟังพุ่น อุ้ย
ตุไว้จังซี่นี่แหมจับไปจังซี่นี่
เออ
มันจะตัดนี่ มันสั่นหักขาดเลยเด่น
แม่คือบ่นิ่ง
ล้มเขาเลย
เอาสำลีมาใส่นี่กัน นี่มันใส่ขวดมันนี่เลย วางไว้นี่ก่อน
เงียบแล้ว
เกิดปัญหาครับพี่น้องแตก
ล่าง
นี่ครับแตกน้อยนึง
ตรงนี้
เดี๋ยวเอาสำลีใส่ เอาใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวอุดตึงๆครับ มันถือกินก็บอกมาดอก
จะกินยัง
เออน้ำมันใส่เนี้ย
ใส่น้ำมันแหม
เนี่ยอุตสำลีมันจะได้กินดิ
ตัวยาไปเลย
อยู่ป้อนน้ำมันอุดปุ๊บหูนี่ปุ๊บ สักพักนึง ไตออกมาบึมๆใส่ขางแม่ <laughs> แสกหือเลย ไปจางๆเลย เบิดแล้วมันบอกงา
พูนฟังพูนพวกคุณ
เออนี่หูอยู่โตเอามือจังซี่
บันห้างเฮียงอ่ะ
ตัวนี้มันก็สิหลุดแล้วมันตัดบ่ต้องตัดแล้วนี่มันออกไปแล้วนี่
มันหลุดออกจากที่แล้ว
ฟังนั่นหลุดก็หลุดแล้ว
เอากึบตัวบนก่อน
จะตัดนี่ออกก่อนนี่โตต้องเอามือห้องนี่ไว้
เออ เอามือห้องไว้
ตัดคือเอาตัวมันหลุดแล้วไหม
เอาหลุดจะเอาปอฟางมัดคล้องมันไว้
แม่ คือบ่นิ่งว่ะ มันบ่นิ่งว่ะ เปลี่ยนใส่น้ำมันอีกทีเปลี่ยนตัวนี้
น้ำมันปลอมดิ
มันบ่ตายหรอก
ฮะ พันโดนครับน้ำมันบูดนี่จังไดครับพันโดน
คือสิแม่นว่ะ มันเอาไว้โดน
เดี๋ยว
ครับท่านผู้ชมพันโดนเอาน้ำมันบูดมา
แม่มันหลายเว้ย
ว่าแม่นจะมันน้ำมันหมูพันโดนเอาน้ำมันบูด เอาเปิดคือเปิดจังซั่นหัวหน้า
โอ้ยเบียดอยู่แหม
แม่นบ่นิ่งอ่ะ
นี่ครับหน้าพานสองคนนี่พันขาม พันขามก็ว่าเสียใจมันใดนี่พันดน
ปิดไฟเรียนแล้ว
<laughs>
แตก
จะเปิดไฟถิ่มหัวแบตเลย
<laughs> โดดลงน้ำพุ่น
งวดนั้นไปผมถิ่มแบตเลยแหละ
เอา จับนี่วะ ประคองไว้
นะครับพันขามจิตัดแล้วครับนี่พันขาม
อู้หางคืออ่อนเถอะวะ
หางหน่อยเนาะ
ก็ยังว่านี่แล้วมันอยู่ได้บ่วะแต่บ่ใส่ตะกร้านะ
มันเพิ่งขยาย
ฮะ
เอาถุงเอาถุง
ถุงใส่อีก
ถุงแบบ
ตะกร้าบ่ดีกว่าเด้
ครับ พันขามก็จิตัด ยังก็จิบังวันบังไฟสิรุ่น
โอ้ย
อิหยัง
หลับ
มันหลุดจากงานนี่แล้ว เดี๋ยว
เออดูตัวน่ะ
เอาสำลี
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ใส่อีก
เอาตัวนี้แหละปิดเอาตัวนี้แหละ ปิดหูนั่นให้ได้
มันไง
เอาอีกวะ
เออ เฮ้ย
อีหยัง
ไปแล้ว
เอานี่สำลี
ปิดทั้งพุ่นปิดทั้งพุ่น
เดี๋ยวใจเย็นๆ
บ่
เอาใส่น้ำมันอีกวะ
ใส่แล้วนี่เปียกเต็มเลย
พันดนบึมบัมซ้ำดีบอกนี่ด้วยครับจะเรียนทัน
เอาคือไปมัดอันนั้น
นี่หยัง
บ่สิเอาบ่เอาท่อนไม้นี่ไป
ฮะ
บ่ต้องเอาท่อนนี้ไป
มาที่ต้องไปนำ
เอาสำลีปิดเลย
นั่นน่ะ
หูใหญ่นะมึง
ไงดีดิ
เอาสำลีปิดเลย
เอาตัดกิ่งแห่งทั้งๆก่อนน่ะ
ดึงออก
อุ่นน่ะ
ดึงออก
ดึงไหน
ดึงเอาสำลีปิดเลย
หูใหญ่
มันมีงาใหม่ไปบ่
ไปแล้วเนาะ
ตัดล่างเลยครับตัดล่าง
มีอะเนาะ
มีงาไปบ่
เลยถ้าหลุดจังค่อยถิ่ม
บ่มันมีงาสี่ไปบ่
มันแตกมันมีอาสี่ไปนี่โอ้แตกลางเลยนี่
เอานั่นมาเอาถุงมา เดี๋ยวเอาใส่ถุงเลย
เอาถุงหัวหิวให้พันดุนนะ
บ่ถุงใหญ่นะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งตัดอันนี้ออกก่อน
อันไหน
ทั้งนี้ทั้งมือยาตัดสั่นปานนั้นไหมล่ะเดี๋ยวยังมัด โอ้ย
รุดอะไรนี่แต่ละถุง
เอาถุงมา
เหลือ
โอ้ แตกเว้ย
ตัดตัวพุ่นนะ
ยัง เอา
บ่ตัดกิ่งแห่งอันถึงนี้นี่น่ะ
ตัดตัวพุ่นไหม ตัดตัวพุ่นเราสูบ
เดี๋ยว
ฟังคุณนะครับ
มาตัวพุ่น
ได้ละเป็นไก่ตัดจริงไปใส่กันเนาะ
นี่ครับนี่
ตัดยาวตัดสั้น เฮ้ย
บ่ต้องตัดยาวดอก
มันเงียบแล้ว
อู้แตกฟังพี่
เร็วเร็ว
เฮ็ดหยัง
ถุงมันละ มาถุงสูบมาตัวพุ่นละ
เสียงหนักแล้ว
ชุบเด้อ เอาพัน
เดี๋ยว เอาโตจับปากโตจับปาก
น้ำมันซ่อมให้บ่เนาะ ไป
ซ่อม ทางมัน
นี่ครับพี่น้อง
ซ่อม
แม่มันกำลังไหล
ได้แล้วครับใส่ถุงแล้ว นี่ครับผมไปเดี๋ยวเราไป ไว้เลยครับเบิ่งแมนครับพี่ พูดนะ
ที่สต็อปเนี่ยวะ
เห็นแมนบ่ครับ ไปแล้วเดี๋ยวเราไปมัดไว้ครับถ้าบ่ซ่อมเราก็จัดการถ้าซ่อมก็ ไปเข้าไปครับยังไม่ฟื้น นี่ครับพี่น้องเอาใส่รถไปแล้วครับ ไอ้พันมาจากคอนบุรีครับพันปู เดี๋ยวเราไปไว้ฟาร์มกันครับ
ใส่ตะกร้าดีกว่าเขาว่า ใส่ตะกร้าเก่าๆ
นี่ครับไปครับเดี๋ยวไปพ่อกันอยู่ฟาร์มครับมันเย็บไว้เลยครับผม
มัน
ครับพี่น้องเอาใหญ่มาไว้แล้วครับแต่ว่าหัง ผู้หังเสียหายหลายครับพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิอยู่บ่นะครับเบิ่งครับ เอามันแตก เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งลูกขาวๆเลยครับ มันสิไต่ขึ้นได้บ่ล่ะ
เดี๋ยวมันฝืนมันก็บิน
เบิ่งครับพี่น้องโอ้ลูกงามเลยนี่ พูดน่ะ
มีตัววะในนั้น
มีเนาะขาวจั่วเลยเนาะ
ลูกมันวะ
กำลัง
สามแว่น สามแว่นสามแว่น
เดี๋ยวเฮา สิถิ่มไว้นะครับว่ามันสิซ่อมบ่ครับ ว่าเป็นลักษณะนี้จะเป็นจั่งใดนะครับเฮาก็กำลังศึกษากันครับ อันนี้ใหญ่ครั้งที่2มานะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับยืน บ่ฮู้ว่ามันสิซ่อมให้บ่ครับถ้าบ่อยู่ก็เดี๋ยวสิเบิ่งกันอีกเที่ยครับ ย่านแต่มดแต่หยังมาไต่มาตอม เดี๋ยวเรามาติดตามเบิ่งนำกันครับว่าจะเป็นจั่งใดครับเดี๋ยวไปเบิ่งทางที่ย้ายมาไว้แต่แรกครับ ตอนแรก โอ้นี่ครับพี่น้องมันเฮ็ดอยู่ครับ
โอ้ยอยู่นี่มีแม่อยู่นะ
หางนี้ครับ หางนี้ย้ายมาแต่ปั๊มน้ำมันครับประมาณอันนี้มันก็ เฮ็ดใหญ่ขึ้นกว่าเก่าอยู่ครับผม นี่ครับ มัดไว้แล้วครับ เดี๋ยว โอ้ มันกำลังเฮ็ดหางไปเรื่อยๆนะครับผม แม่มันอยู่น่ะเฝ้าหูครับทหารครับ นี่ครับอันนี้หางแรกที่เขาย้ายมาจากปั๊มน้ำมันนะครับ เบิ่งในคลิปเพื่อที่เห็นนะครับคลิปแรกครับคลิปเอาต่อนะครับ อ้วนใหญ่ขึ้นกว่าเก่าอยู่ครับผมกำลัง เฮ็ดหางเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยไว้ว่ามันจะใหญ่ส่ำใดนะครับผม ไปครับก็ ถือว่าเขาใหญ่มาได้นะครับแต่ว่าหางเสียหายหลายครับ เดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่งครับว่ามันจะ เฮ็ดหางให้บ่ซ่อมให้บ่นะครับผม แม่นออกมาแล้วครับไปครับ สำหรับคลิป ใหญ่ต่อมื้อนี้ครับผมกับพานขามก็ ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับพี่น้องทุกคนที่เขามารับชมนะครับผม